สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Miss I สอง Channel ของเรานะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปทายนิสัยจากลักษณะการปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ปกติเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม บางคนก็อาจจะเป็นเมนูที่ชอบมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ว่าก่อนที่คุณจะทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คุณปรุงยังไง แล้วบอกนิสัยอะไรคุณได้บ้าง เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองนึกกันดูก่อนนะคะ ว่าก่อนที่เราจะทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราทำอะไรก่อน ข้อหนึ่ง ไม่ปรุงอะไรทั้งนั้นกินแบบนั้นเลยค่ะ ข้อสอง ชิมก่อน แล้วค่อยปรุง ข้อสาม ปรุงไปชิมไปค่ะ ข้อที่สี่ เสิร์ฟปุ๊บ ปรุงโน่นปรุงนี่ทันที ข้อที่ห้า ชามก๋วยเตี๋ยววางปั๊บ กระหน่ำเทเครื่องปรุงรสชาติจัดจ้านค่ะ สำหรับคนที่ไม่ปรุงอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนง่ายๆค่ะ สบายๆไม่เรื่องมากนะ ใครอยู่ด้วยก็สบายใจ ไม่ค่อยอึดอัดใจเวลาอยู่กับคุณค่ะ คนรอบข้างเนี่ยมักจะชอบคุณมากนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยชอบขัดใจใครค่ะ เรียกว่าใครบอกทำอะไรก็เอาเอาด้วยนะคะ ไม่ได้แบบติดขัดหรือเป็นคนที่ดูเรื่องเยอะค่ะ จนบางคนนะคะ เขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดคุณนะ เพราะว่าคุณเนี่ยดูเฉื่อยชาค่ะ ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะ และดูเหมือนจะรักสบายไปหน่อยค่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ คุณจะต้องแสดงออกนะ ให้คนรอบข้างเห็นนะคะ บางทีคุณก็มีความแบบ ต้องการแบบนี้ ต้องการแบบนั้นบ้างนะคะ จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า อ๋อ คนคนนี้ก็ไม่ได้เรียบง่ายจนเกินไปนักนะคะ สำหรับคนที่ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงค่ะ เขาบอกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนนะคะ ตั้งใจจริงทั้งในเรื่องเรียนเรื่องทำงานเรื่องการใช้ชีวิตค่ะ ไม่ค่อยนอกลู่นอกทางเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าเป็นเด็กดีเป็นคนดีทีเดียวค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่มีทางนอกใจแฟนแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนที่ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงเนี่ยเขาจะไม่มีข้อเสียนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้น้อยใจค่ะ เวลาที่ใครพูดผิดหูนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจแล้วก็จะงอนขึ้นมาทันทีค่ะ ถ้าหากว่าใครคิดจะง้อนะคะ ต้องใช้พลังงานในการง้อค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ กว่าคุณคนนี้จะหายงอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกปรุงไปชิมไปค่ะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าปรุงแล้วรสชาติยังไม่ถูกใจเนี่ย คุณจะต้องเติมนู่นนิดนี่หน่อยนะคะ แล้วก็ชิมแล้วก็ยังไม่ถูกใจอีกเนี่ย คุณจะชิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รสในแบบที่คุณต้องการ คุณถึงจะลงมือกินเนี่ย เขาทายว่า คุณเป็นพวกนิยมความ perfect ค่ะ คือทุกเรื่องที่ทำนะคะ ทุกเรื่องที่ตัดสินใจลงมือทำเนี่ยจะต้องเป๊ะนะคะ แล้วก็จะต้องสมบูรณ์แบบ คุณจะคิดแล้วก็พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ยิบรอบคอบค่ะ คือข้อมูลต้องพร้อมนะคะ แหล่งอ้างอิงต้องมี ต้องมีสถิติที่เชื่อถือได้นะคะ คุณถึงจะลงมือทำนะคะ หรือว่าลงมือตัดสินใจ ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ จนคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่เรื่องมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากที่จะพึ่งพาคนแบบคุณค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าคนแบบคุณนี่แหละเป็นคนที่สามารถพึ่งพาไว้ใจได้ ให้ทำเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ เรื่องเกี่ยวกับการเงิน เรื่องเกี่ยวกับการวางแผน อะไรต่างๆเนี่ย เขาจะชอบไว้ใจให้คนแบบคุณนี่แหละค่ะ เป็นคนทำค่ะ สำหรับคนที่เลือกเสิร์ฟปุ๊บขอปรุงโน่นหน่อยนี่หน่อยค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเร็วนะคะ ทำเร็ว ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกในการตัดสินใจค่ะ ถ้ารู้สึกอย่างไรเนี่ยก็จะพูดออกไปแบบนั้นนะคะ และอาจจะไม่ใช่แค่การพูดนะ คุณอาจจะแสดงออก ในเรื่องของการกระทำด้วยนะ อย่างบางทีสีหน้า หรือแบบบางทีคุณอารมณ์หงุดหงิดอยู่อย่างเงี้ย คุณก็จะแสดงออกทางสีหน้าเลยค่ะ คนรอบข้างเนี่ยก็จะรู้ทันทีเลยว่าตอนนี้คุณกำลังหงุดหงิดอยู่นะ แต่ว่าข้อดีของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจมากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสสนุกสนาน เข้ากับคนง่าย หลายๆคนเนี่ยจึงชอบที่จะอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกวางก๋วยเตี๋ยวปั๊บกระหน่ำเทเครื่องปรุงจนรสชาติจัดจ้านค่ะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นแบบเหมือนหัวโจกของกลุ่มนะ คุณเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาค่ะ และมักจะมีเรื่องตลกหรือว่ามุกขำๆให้เพื่อนๆได้หัวเราะอยู่เสมอ บวกกับนิสัยชอบความผจญภัยโลดโผนนะคะ ชอบลองของใหม่ ชอบ การเติมสีสันให้ชีวิตนะคะ ทำให้มีเรื่องตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆเนี่ยคุณชอบมาก ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่ชอบปรุงแบบนี้เนี่ยเขาบอกก็มีความเจ้าชู้ด้วยนะ มีความเจ้าชู้ มีความเฉลียวฉลาด มีความแพรวพราวอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนใจร้อนมุทะลุค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะนิสัยจากการปรุงก๋วยเตี๋ยว ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ และถ้าหากว่ามีใครนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนหรือคลิปที่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ